สุภาพบุรุษอ่านมังงะ
ก็กราบสวีดัสสวัสดีกันด้วยนะครับท่านผู้ชมครับอยู่กับผมอีกแล้วนะครับกับสุภาพบุรุษอ่านมังงะนะครับก็ก่อนที่ท่านผู้ชมจะไปรับชมคลิปนะครับอย่าลืมกดไลค์กด subscribe กดแชร์และก็กดติดตามให้กับผมด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อไปเนาะแล้วก็อย่าลืมเข้าไปกดติดตามเพจสุภาพบุรุษอ่านมังงะกันด้วยนะครับ เอาละเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะครับเราไปรับชมกันเลยดีกว่านะครับกับเรื่องร้านนางฟ้าออนไลน์นะครับแล้วส่วนใครที่อยากจะอ่านมังงะเรื่องนี้นะครับสามารถไปอ่านที่เพจผู้แปลเลยนะครับกับเพจอ่านไปแปลไปลิงก์อยู่ใต้ล่างคลิปเลยนะครับ เอาละเราไม่ต้องเสียเวลาพูดพร่ำทำเพลงกันดีกว่านะครับเราไปรับชมตอนที่15กันเลยดีกว่านะครับไปกันเลย let's go ตัดมาภาพแรกภาพก็ยังตัดอยู่ที่โรงพยาบาลนะครับทำไมนายถึงจ่ายค่ารักษาพยาบาลให้กับฉันล่ะ ไม่ใช่แค่นั้นนะแต่ฉันจะเลื่อนตำแหน่งให้นายเป็นรองหัวหน้างานด้วย นายสนใจจะเป็นรองหัวหน้าไหมล่ะ คุณจะให้ผมติดต่อคุณจางต่อไปงั้นเหรอ ตระกูลเสินติดตามตระกูลเจ้ามาตลอดครั้งนี้ฉันจะทำกับพวกมันแบบนั้นบ้างฉันเข้าใจว่าคุณหมายถึงอะไรฉันสามารถช่วยคุณค้นหาเรื่องตระกูลเสินได้แต่คุณต้องสัญญากับฉันเรื่องค่ารักษาพยาบาลของแม่ ทุกอย่างมันขึ้นอยู่กับนายแม่ของนายสำคัญกว่าตระกูลเสินแน่นอนใช่ไหมล่ะ หมดไป100,000แล้วภาพก็ได้ถูกตัดมาที่ไหนกูก็ไม่รู้ บริการทั้ง4คนถูกจัดการลงภายในทีเดียวงั้นเหรอจะจริงๆนะครับ ตระกูลเจ้ามีปรมาจารย์ด้านการป้องกันงั้นเหรอ งั้นเอานี่ไปใช้ เอาจริงเหรอครับท่าน ลุยเลย ครับ บัดซบเอ้ยเรื่องแค่นี้ก็ทำไม่ได้ คือคุณซ้ายเรื่องเจ้าหวังเจียน ไอเวนเอ้ยแต่จะให้โอกาสแกเป็นครั้งสุดท้าย นายออกไปรอข้างนอกก่อน ครับท่าน นายน้อยสิงกวนบอกว่าให้ใช้คนจากทีมพระจันทร์ในการจัดการหวังเจียนคุณคิดว่ายังไงใช่แล้วสลืมเจ้าสัตว์ประหลาดนั่นไปได้ยังไง ครั้งนี้มันได้ตายศพไม่สวยแน่ <laughs> ฮ่าฮ่าฮ่าจัดการเลยครับ ฮะหัวหน้ายังโกรธผมอยู่ไหมครับ แกอย่าให้ความไว้วางใจที่ตระกูลเสินมีให้แกเสียเปล่าล่ะ ครั้งนี้จงทำให้สำเร็จ ไม่ต้องห่วงครับครั้งนี้สำเร็จแน่ แล้วภาพก็ได้ถูกตัด ฮ่าฮ่าฮ่ามันโง่จริงๆที่เลื่อนตำแหน่งให้แกเป็นรองหัวหน้า ฉันน่ะเป็นห่วงความเจ็บป่วยของแม่แกอยู่เสมอนั่นแหละ ถ้าแกทำตามคำสั่งของฉันตระกูลเสินจะต้องช่วยแกแน่นะแน่นอนครับผู้จัดการจางต้องการให้ผมทำอะไรงั้นเหรอ เรื่องง่ายๆแค่ใส่น้ำมันนี่ไปที่หวังเจียน นะน้ำมันมะกอกนี่คือ แล้วภาพก็ได้ถูกตัดอีกครั้ง ได้เวลาแล้ว ฉันไม่ได้กินเนื้อมนุษย์มานานแล้ว ก็จบกันไปแล้วนะครับกับตอนที่ 15 เนาะเราไปรับชมตอนที่ 16 กันต่อเลยดีกว่านะครับไปกันเลย let's go ภาพก็ได้ถูกตัดมาเป็นเวลา 14:10 น.นะครับ มาเลยมาดื่มกันเถอะ เอาละหมดแก้วนี้เราไปทำงานกันเถอะ เฮ้ยจะรีบไปไหนกันแล้วกำลังสนุกอยู่เลยเนี่ยเมื่อวานนี้นะได้เป็นผู้จัดการดื่มกับเราหน่อยจะเป็นไรไป ไม่ฉันไม่ได้หมายความแบบนั้นนะ นี่ก็เลยช่วงพักเที่ยงมาตั้งนานแล้วแต่ทุกคนก็ยังไม่ไปทำงานเป็นหัวหน้านี่ยากลำบากจริงๆฮะ มีอะไรงั้นเหรอ รีบๆไปทำงานได้แล้วอย่ามัวแต่ดื่มกันล่ะรู้แล้วน่ารู้แล้วน่านายรีบไปเถอะ แล้วภาพก็ได้ถูกตัดฮะว่าไงนะตระกูลเสินต้องการจะฆ่าซันงั้นเหรอใช่แล้ว ว่ากันว่าเป็นอาวุธลับที่น่ากลัวมากของตระกูลเสินเลย ดวงจันทร์งั้นเหรอ เจ้าหัวโล้นจังให้ขวดนี้กับสัน ว้าวนี่มันมะกอกยี่ห้ออะไรกันล่ะเนี่ย หอมดีนะอย่าเปิดนะ แค่น้ำมันมะกอกขวดเดียวนายจะกังวลอะไรขนาดนั้นเนี่ยเพราะมันไม่ใช่น้ำมันมะกอกธรรมดานะสิ นะนี่คือน้ำมันมะกอกที่เจ้านั่นใส่ทุกครั้งที่กินเนื้อ หรือก็คือไม่ว่าจะเนื้ออะไรที่โดนน้ำมันมะกอกนี่ก็จะถูกมันกินไงล่ะ บ้าน่า นายพูดเรื่องไร้สาระนี่ให้ฉันกลัวเล่นใช่ไหมฉันรู้ทันน่าหือ นี่มันเกิดอะไรขึ้นเนี่ย เอ๊ะหายไปไหนแล้ว วะวิ่งเร็วจริงๆนะ คงคิดไปเองละมั้ง ผี เจอแล้วอาหาร จบตอนโปรดติดตามตอนต่อไปนะครับ